ก็สวัสดีนะครับนะ ช่วงนี้ผมก็รู้สึก ได้ไป งานปีใหม่นะครับที่บ้านภรรยาผมที่จังหวัดสกลนครอำเภอนิคมน้ำอูน ก็เห็นคุณปู่นะครับอายุประมาณเกือบ60นะครับ อุ้มหลานไปสูบบุหรี่ไปหลานก็ประมาณ2 ขวบตัวเล็กหลอนๆคนหนึ่งก็เห็นคุณพ่อซึ่งรักลูกมากนะครับลูกสาวประมาณขวบกว่า อุ้มลูกไปสูบบุหรี่ไป ทั้งคุณพ่อและคุณปู่2 คนนี้ผมก็รู้จักดีและผมก็รักมาก แต่ผมเห็นว่าการอุ้มเด็ก ทารกแล้วก็สูบบุหรี่ไปด้วย มันปวดใจมาก เด็กจะได้พิษจากควันบุหรี่มากขนาดไหน เขาไม่มีสิทธิ์เลือก ขอเถอะครับ อย่าไปสูบบุหรี่ ปล่อยพิษใส่เด็กใส่คนที่คุณรัก สำหรับสิงอมควันทั้งหลายที่ยังไม่สามารถเลิกบุหรี่ได้ ผมขอว่า อย่าไปสูบบุหรี่ใส่เด็กครับเด็กไม่มีความผิด เด็กไม่ควรได้รับพิษ ได้รับความเจ็บป่วยจากควันบุหรี่ นะครับควันบุหรี่อาจจะทำให้เกิดโรคปอด เหนื่อย ง่าย โรคมะเร็งหรือว่าโรคหัวใจ คุณสูบบุหรี่ไปคนเดียวเถอะครับ อย่าไปทำร้ายเด็กที่ไม่รู้เรื่องเลยครับ ผมขอร้องนะครับปวดใจจริงๆครับ